5 ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ มาอีกแล้วครับ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ หลังจากที่ผมพูดไป 3 ข้อเท็จจริงในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ อันนั้นเป็นของอีกเว็บหนึ่ง วันนี้เรามาเจออีกแง่มุมหนึ่งของดวงอาทิตย์ ก็เป็นแง่มุมที่เราน่าจะศึกษาได้ความรู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของเว็บไซต์ stanford.edu นะครับ โดยนักฟิสิกส์พลังงานแสงอาทิตย์ คุณเชียร์เฮสเวเบอร์นะครับ เธอได้เขียนบทความนี้ขึ้นมา เป็นมุมมองของงานวิจัยที่เธอค้นพบในการศึกษาและวิจัยดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งอาจจะแปลกแตกต่างจากที่เราเคยนำเสนอมา อธิบายก่อนนะคุณผู้ชมบางทีแบบคนดูบางท่านเนี่ยดูแล้วก็ มาต่อว่าผมแบบว่าพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยไปอะไรเงี้ยแบบคือที่พูดทั้งหมดเนี่ยเป็นบทความเป็นเนื้อข่าว ไม่ใช่คำพูดของผมเองนะฮะ <laughs> คือผมก็ไปเอาของที่คนอื่นมาเขียนอีกทีนึงเพราะฉะนั้นถ้าจะตำหนิผมเนี่ยตำหนิเนื้อข่าวอย่ามาตำหนิผมผมไม่เกี่ยว ผมเป็นคนนำเสนอข่าวสารนะฮะผมไม่ได้เป็นคนไปหาเรื่องนั้นมาเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนให้เหตุผลในเรื่องนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิด <laughs> นะฮะอ่ะ เรื่องแรกเลย แค่เรื่องแรกก็ขัดแย้งกับเรื่องที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่าดวงอาทิตย์สีอะไรใช่ไหมฮะเราเคยถามว่าสีส้มสีเหลืองสีแดง จริงๆแล้วสีขาว แต่คุณเฮสเวเบอร์บอกว่า แท้จริงแล้ว ดวงอาทิตย์เป็นสีเขียวขุ่นครับ โอ้โห งงเลยนี่ขนาดพี่มาศตากล้องยังเงยหน้าขึ้นมาดูเลยว่า เดี๋ยวดวงอาทิตย์จะสีเขียวขุ่นได้ยังไง คุณเวเบอร์อธิบายได้ครับว่า ตาคนเราเนี่ยมันมีความสามารถจำกัดในการมองเห็นใช่ไหมฮะ แล้วสิ่งที่ดวงอาทิตย์มันแผ่รังสีออกมาเนี่ยนะฮะมันปล่อยแสงออกมา ซึ่งแสงมันมีทุกความถี่เลย มีตั้งแต่ความถี่ที่แบบว่า ต่ำมากๆจนไปถึง คลื่นความถี่ที่ยาวนะฮะเป็นยาวมากๆ ความถี่เหล่านี้เนี่ยพอมันอยู่ในช่วง visible light ที่เรามองเห็นเนี่ย มันคือสีทุกสีเลยครับ คุณอาจจะมองในบางจังหวะ ของตัวดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นสีอะไรก็ได้ ในทุกคลื่นที่มองเห็นมันมีทุกสีอยู่ในนั้น แล้วทุกสีอยู่ในนั้นเนี่ยเวลามันผสมกันหลักการผสมของสีในหลักการของแสงใช่ไหมฮะไม่ต้องเอาอะไรเยอะครับ เอาแค่ RGB อ่ะ Red Green Blue เนี่ยแดงเขียวน้ำเงิน3อันเนี้ยผสมกัน ที่สัดส่วน255ส่วนเท่าๆกัน3สีรวมกันก็เป็นสีขาวแล้วครับอันนี้ทุกสีเลยแต่ดวงอาทิตย์เนี่ยเปล่งออกมาทุกสีเลยเพราะฉะนั้นทุกสีรวมกันในอัตราส่วนเท่าๆกันเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นสีขาว นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราอยู่บนอวกาศแล้วเรามองแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามามันเป็นสีขาวเพราะตาเราเนี่ยสามารถแยกแยะสีได้เท่านี้ถ้าตาเรามีประสิทธิภาพมากกว่านั้น ตาเราสามารถแยกแยะสีตามอุณหภูมิได้นะฮะเขาบอกว่า ถ้าเราสามารถมองไปในระดับ อังสตอม131ได้ นะฮะถ้าเราสามารถเห็นค่าซึ่งอันเนี้ยเขางานวิจัยของคุณเวเบอร์เนี่ยเขาเลยบอกว่าเรามองไม่เห็นหรอกแต่เราจะใช้กล้อง ที่วัดค่าแสงในระดับอังสตอม131คุณจะเห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็นค่าที่ ส่วนที่ร้อนที่สุดนะเป็นอุณหภูมิที่ร้อนที่สุดเท่าที่ดวงอาทิตย์จะแสดงออกมาได้ อังสตอม131เนี่ยถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ แปลงเป็นภาพในแบบที่สีที่เรามองเห็นกันได้มันจะเป็นสีเขียวขุ่นแบบในภาพนี้ครับ นี่คือรัศมีความร้อนที่เรามองเห็นได้ ในการใช้วิทยาศาสตร์ช่วยมอง ออกมาเป็นสีเขียวขุ่นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเฮสเวเบอร์บอกว่าดวงอาทิตย์เป็นสีเขียวขุ่น นี่คืองานวิจัยของเธอ <laughs> แต่เรามองไม่เห็นแบบนี้หรอกก็เป็นเรื่องแปลกๆดีนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่2ดวงอาทิตย์มีอายุเท่าไหร่แล้วครับ หลายคนก็ไปหาข้อมูลมาใช่ไหมฮะบอกว่าดวงอาทิตย์มีอายุ 4.57 พันล้านปีนะครับ อันนี้คือปีที่มนุษย์ใช้คือวันเวลาที่โลกเนี่ยหมุนรอบโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์1รอบเราก็นับเป็น1ปี เวลาเราจะหาอายุเพื่อคุยกันให้เข้าใจง่ายเราก็จะบอกว่า ดวงอาทิตย์มีอายุ 4,500 ปีคือเท่ากับว่าดวงอาทิตย์มีอายุเท่ากับโลกเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์มา 4,500 ล้านรอบ ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราจะถามว่าดวงอาทิตย์มีอายุเท่าไหร่กันแน่เราต้องหาตัวเลขที่มันเป็นปีของดวงอาทิตย์ เราก็ต้องมาวัดครับว่าดวงอาทิตย์เนี่ย หมุนรอบ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยนะฮะมาแล้วกี่รอบตลอดอายุของมันถ้านับตามปีของดวงอาทิตย์จริงๆตอนนี้ดวงอาทิตย์มีอายุแค่20 ปีครึ่งแค่นั้นเองนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหมุนไป20รอบเองครับ ตั้งแต่มีดวงอาทิตย์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถือว่าอายุยังน้อยอยู่เลยนะ <laughs> อายุของดวงอาทิตย์เนี่ยในปีของดวงอาทิตย์จริงๆเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยแต่พอเทียบกับโลกแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นแบบ 4,500 ล้านข้อ3ครับงานวิจัยของคุณเวเบอร์ยังบอกว่าดวงอาทิตย์จะร้อนขึ้น ถ้าคุณย้ายออกจากมัน นะข้อมูลเดิมที่เราบอกคืออะไรแกนกลางของดวงอาทิตย์นี่อุณหภูมิสูงที่สุดนะ15ล้านองศาเซลเซียส แต่พอเราออกจากแกนกลางออกมาสู่พื้นผิวที่เป็นแรงดันสูงสุดของมันนะฮะอุณหภูมิจะลดลงและพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ 6,000 องศาเซลเซียสหรือว่า 6,000 องศาเคลวินใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเมื่อเรายิ่งออกห่างจากดวงอาทิตย์ ความร้อนมันยิ่งต้องน้อยลงสิถูกไหม ดาวอื่นๆเนี่ยที่อยู่ไกลจากโลกไปเนี่ยถึงได้แบบว่าเย็นเฉียบเป็นน้ำแข็งเกาะกันเลยทีเดียวใช่ไหมฮะยิ่งอยู่ไกลยิ่งเย็นนะฮะแต่คุณเวบเบอร์บอกว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยบรรยากาศของดวงอาทิตย์ จะขยายตัวไปจนถึงขอบเขตของระบบสุริยะซึ่งเราเรียกว่าเฮลิโอสเฟียร์ ในขอบเขตทั้งหมดเนี่ยที่เป็นขอบเขตของดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะมันจะมี layer อยู่ในนั้น layer แรกคือ chromosphere ครับ ในส่วนที่อยู่ในรอบๆดวงอาทิตย์อยู่บนพื้นตั้งแต่แกนกลางจนถึงพื้นผิวตรงนี้เราเรียกว่า chromosphere จากนั้น ภูมิภาคมันก็จะเปลี่ยนไปตามโคโรนาที่มันแผ่ออกไปใช่ไหมฮะ แล้วสุดขอบของมันก็คือเฮลิโอสเฟียร์ ซึ่งถ้าคุณออกนอกเฮลิโอสเฟียร์ไปนะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้น อย่างมากเลย นี่คืองานวิจัยของคุณเฮสเวบเบอร์นะครับ โอ้โห แปลกมากนะคือพอออกพ้นเฮลิโอสเฟียร์ไปปุ๊บกลายเป็นว่าอุณหภูมิสูงขึ้น นะฮะต่อไปข้อ4กับข้อ5อันนี้เบาๆละไม่ยุ่งยากละเขาบอกว่าการได้รับแสงแดดมากเกินไปจะทำให้คุณแก่ชราได้ถึงแม้คุณจะไม่ไหม้ก็ตามมันก็เป็นเรื่องของไอ้พวกรังสี UVA UVB นะฮะคือถ้าเราอยู่กลางแดดหรือว่าโดนแดดแผดเผาหรืออยู่นอกสถานที่มากๆเนี่ยไอ้ UVA UVB พวกนี้มันก็จะมาทำลายชั้นเม็ดสีของเราใช่ไหมฮะเราไม่ได้แบบ แผดเผาถึงก็แบบไหม้ลุกเป็นไฟหรือไหม้จนแบบว่านั่นได้แต่ว่าเราจะสีเข้มขึ้นเพราะว่าเม็ดสีเราเนี่ยมันทำงานผ่านการปฏิกิริยาของพวก UV นะครับ และข้อ 5 ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าทุกวันนี้ดวงอาทิตย์ยังมีปริศนาอีกเยอะมากที่มนุษย์ยังไม่สามารถรู้ได้ยังไม่สามารถหาคำตอบได้และยังไม่สามารถเข้าใจได้นะครับเพราะว่าดวงอาทิตย์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ฟิสิกส์ที่อยู่เบื้องหลัง ของดวงอาทิตย์เนี่ย เราเนี่ย ยังเข้าใจได้ไม่ทั้งหมดเลย พอเข้าใจได้ไม่ทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำนายได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงอาทิตย์ ใช่ไหมฮะ มีมวลโคโรนาพุ่งขึ้นมาแล้วมันก็ถูกดูดกลับไป ผลกระทบที่เป็นสนามแม่เหล็กเวฟ วิ่งมาฟุบปะทะโลก เราก็เจอกันอยู่เป็นช่วงเวลาในทุกๆปีใช่ไหมฮะแต่เราก็ ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเอ๊ะแล้วเราจะคาดเดาได้ยังไงว่าเดี๋ยวมันจะมีนะฮะอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้รู้ก็คือไซเคิลของความแรงของการปะทุเนี่ย รอบของมันคือ11ปี ซึ่งปีนี้เป็นปีที่11พอดีเลยนะฮะถ้านับตามรอบของไซเคิลของการปะทุเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ ปฏิกิริยาบนดวงอาทิตย์เนี่ยเยอะที่สุด แสงเหนือก็จะเยอะมากปีนี้นะฮะดูได้แทบทุกเดือนเลยนะฮะไล่ไปจนถึงสิ้นปีแต่พอพ้นปีนี้ไปปุ๊บเนี่ยไซเคิลมันก็จะเริ่มต้นใหม่ ดวงอาทิตย์ก็จะสงบลงปฏิกิริยาก็จะน้อยลง อาจจะส่งผลถึงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราคุยกันว่าร้อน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 อากาศร้อนมากขึ้นนะฮะส่วนหนึ่งคือโลกร้อนปรากฏการณ์เรือนกระจกใช่ไหมฮะแต่อีกส่วนหนึ่งคือมันเกิดจากเอฟเฟกต์ของดวงอาทิตย์ด้วยซึ่งเราเดินทางมาถึงจุดที่มัน peak สูงสุดพอดีในรอบของมัน ปีหน้าเนี่ยภูมิอากาศสภาวะอาจจะเปลี่ยนก็ได้ ใช่ไหมครับ โลกร้อนอาจจะยังทำให้ร้อนอยู่แต่เราอาจจะไม่ได้ร้อนเท่าปีนี้ปีหน้าอาจจะรู้สึกว่าอากาศจะเบาบางกว่านี้สบายกว่านี้อุณหภูมิไม่ได้สูงขนาดนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้แต่เรายังทำนายได้ไม่ทั้งหมดเพราะเรายังไม่เข้าใจดวงอาทิตย์ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น ข้อเท็จจริงหรือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดวงอาทิตย์เนี่ยจริงๆผมว่าไม่ได้มีแค่นี้ด้วยอันนี้เป็นแค่ผลงานของคุณเฮสเวเบอร์คนเดียวเท่านั้น เดี๋ยวถ้าเราเจออะไรอีกเดี๋ยวเราเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับอ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ เรื่องเล่าอวกาศ